ความผูกพันในฐานะสหชาติที่เคยรับใช้ใกล้ชิดมาแต่ครั้งเยาว์วัย ทำให้นายฉันนะตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดในโลกกว้างใหญ่ ที่จะมีค่าไปกว่าการได้อยู่ใกล้ชิด เพื่อรับใช้พระองค์อีกต่อไป เมื่อการโปรดพระประยูรญาติได้สิ้นสุดลง นายฉันนะผู้เฝ้ามองพระองค์อยู่ตลอดเวลา ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ความปรารถนาของเขาคือ การได้กลับไปทำหน้าที่เดิม คือการได้อยู่ใกล้ชิด คอยดูแลปรนนิบัติ และอารักขาพระพุทธองค์เฉกเช่นเคย จึงกราบทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้า ทรงทอดพระเนตร เห็นความภักดีอันแรงกล้า ของสหชาติผู้นี้ จึงทรงประทานอนุญาต ให้เขาบวชตามปรารถนา แต่เมื่อนายฉันนะได้ครองผ้ากาสาวพัสเป็นพระฉันนะ เขาก็พยายามที่จะติดตามพระพุทธเจ้า ไปทุกหนทุกแห่ง พระฉันนะจะคอยสอดส่องดูแล และแสดงตัวเป็นผู้ใกล้ชิดที่สุดอยู่เสมอ ทว่าความตั้งใจที่จะรับใช้เหมือนเดิมนี้เอง ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความยึดมั่นถือมั่น เพราะท่านลืมไปว่า บัดนี้ พระองค์ไม่ใช่เจ้าชายของท่านเพียงคนเดียว แต่ทรงเป็นศาสดาของโลก และกฎระเบียบของสงฆ์นั้นต่างจากกฎในพระราชวัง ทำให้ทิฏฐิมานะของท่าน เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หลังจากที่เข้าสู่เพศบรรพชิตแล้ว พระฉันนะกลับไม่ได้ใช้เวลาไปกับการศึกษาพระธรรมวินัย เหมือนภิกษุรูปอื่นๆ วันเวลาของท่านผ่านไปโดยไร้ซึ่งเสียงสวดมนต์ ไร้ซึ่งการนั่งเจริญสมาธิภาวนา หรือการทำวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อขัดเกลากิเลส เพราะในสายตาและหัวใจของท่าน มีเพียงสิ่งเดียว ที่สำคัญที่สุด นั่นคือพระพุทธองค์ พระฉันนะจะคอยเฝ้าติดตามพระพุทธเจ้าเป็นเงาตามตัว ท่านจะยืนคอยสังเกตการอยู่ห่างๆ ด้วยสายตาที่ว่องไว และรู้ใจไปเสียทุกเรื่อง ราวกับมหาดเล็กผู้ชำนาญการ แม้ในยามบิณฑบาตท่านจะคอยกันทาง และจัดระเบียบอยู่ไม่ห่าง แม้แต่เรื่องเล็กน้อย อย่างการซักจีวรหรือการจัดภัตตาหาร ท่านจะเข้าจัดการด้วยความคล่องแคล่วว่องไว จนไม่มีภิกษุรูปใดทำได้ถูกพระทัยเท่าท่าน ทว่าสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความกตัญญู แต่กลับกลายเป็นความหวง เมื่อมีภิกษุรูปอื่น ไม่ว่าจะเป็นพระเถระผู้ใหญ่ หรือภิกษุบวชใหม่ ปรารถนาจะเข้ามาช่วยงานอุปัฏฐากเพื่อสร้างบุญกุศล พระฉันนะจะแสดงอาการขัดขวาง และแสดงตนเป็นเจ้าของทันที ท่านมักจะพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน ในวันที่แสงแดดอ่อนๆ ทอแสงลงสู่ลานวัดเวฬุวัน พระสารีบุตร ผู้เลิศด้วยปัญญา และพระโมคคัลลานะ ผู้เลิศด้วยฤทธิ์ สองอัครสาวกเบื้องซ้ายและขวา เดินสำรวมกายมุ่งหน้าไปยังพระคันธกุฎีเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพุทธกิจปกติ แต่ทว่าที่หน้าประตูนั่นเอง พระฉันนะยืนขวางทางอยู่ด้วยใบหน้าที่บึ้งตึง ท่านมองดูอัครสาวกทั้งสอง ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความริษยาและถือดี เมื่อพระเถระทั้งสอง เดินมาใกล้ และทำความเคารพตามธรรมเนียมสงฆ์แทนที่พระฉันนะจะต้อนรับด้วยความยินดี ท่านกลับเปล่งวาจาเสียดสี ด้วยน้ำเสียงอันดัง หยุดอยู่ตรงนั้นก่อนเถิดท่านทั้งสอง พวกท่านจะรีบเร่งไปพบพระพุทธองค์ทำไม หากมีเรื่องอะไร ให้แจ้งมาที่ข้าพเจ้าเถิด อย่าได้รบกวนการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ พระสารีบุตรหยุดนิ่งด้วยความสงบ แต่พระฉันนะกลับยิ่งได้ใจและรุกรานต่อว่า พวกท่านน่าหรือ คืออัครสาวก พวกท่านน่าหรือ คือผู้ที่โลกยกย่อง มีแต่ข้าเท่านั้น ที่เคียงข้างพระองค์ มาตลอด 29 ปี ในคืนที่พระพุทธองค์ทรงตัดสินใจ และทิ้งราชสมบัติ แบกความทุกข์ยากหนีออกจากวัง เพียงลำพังในค่ำคืนที่มืดมิด พวกท่านอยู่ที่ไหนกัน ท่านชี้นิ้วไปยังพระอัครทั้งสอง พร้อมคำกล่าว พวกท่านมันก็แค่ คนใหม่ เข้ามาแย่งตำแหน่งอัครสาวก ทำตัวเป็นผู้รู้ดีกว่าข้า ที่โตมาพร้อมกับพระองค์เสียอีก หากจะเข้าเฝ้า ก็จงรอให้ข้าอนุญาตเสียก่อน เพราะที่นี่ข้าคือคนที่รู้จักใจพระองค์ดีที่สุด พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เมื่อได้ฟังคำจองหองนั้น ต่างก็วางเฉย ไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ ท่านทั้งสอง มองดูพระฉันนะด้วยความเมตตาและเวทนา เพราะทราบดีว่าขุมทรัพย์ทางธรรมที่อยู่ตรงหน้าพระฉันนะนั้น มหาศาลเพียงใด แต่ทิฏฐิที่บังตาทำให้พระฉันนะมองเห็นเพียงแค่ตัวบุคคล จนไม่อาจเข้าถึงเนื้อแท้ของธรรมได้เลย เมื่อคำต่อว่าอันรุนแรงของพระฉันนะที่พ่นใส่พระอัครสาวกทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณ พระพุทธองค์จึงทรงเรียกพระฉันนะเข้ามาตำหนิ ฉานนะ สารีบุตรและโมคคัลลานะ คือมิตรแท้ของเธอ เขาคือผู้ช่วยพยุงศาสนา เธอจงอย่าได้เบียดเบียนเขาด้วยวาจาเช่นนั้นเลย แต่ทว่าจิตใจที่พองโตด้วยอัตตานั้น กลับปิดสนิท แม้พระพุทธเจ้าจะทรงเรียกมาตักเตือน ครั้งแล้วครั้งเล่า ตลอดระยะเวลานับสิบสิบปี แต่พระฉันนะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ท่านจะยอมนิ่งเงียบต่อหน้าพระพักตร์แต่พอพระองค์ลับสายตา ท่านก็กลับไปด่าว่า ภิกษุอื่นเช่นเดิม ราวกับว่าไม่เคยได้ยิน เมื่อทิฏฐิเดิมยังไม่จางหาย ความดื้อรั้นใหม่ๆก็เกิดขึ้น อย่างไม่จบสิ้น ในขณะที่พายุมหึมา แห่งทิฏฐิของพระฉันนะยังไม่ทันจะจางหายไปจากอาสม ความดื้อรั้นและอาการถือตัวว่าเป็นคนเก่าคนแก่ ยังคงคุกรุ่นอยู่อย่างไม่จบสิ้น ทันใดนั้น พายุลูกที่สองก็ได้ก่อตัวขึ้น และซัดเข้าหาหมู่สงฆ์อย่างไม่ทันตั้งตัว พายุลูกนี้มีชื่อว่า พระวักกลิ ภิกษุผู้บวชใหม่ด้วยใจที่ลุ่มหลง ในรูปกายภายนอกของพระพุทธเจ้า ท่านหลงไหลในความสง่างาม ดุจทองคำและรัศมีอันผ่องใส ของพระวรกาย ซึ่งก็ต่างกับพระฉันนะ ตรงที่ท่านไม่ว่ากล่าว หรือระรานภิกษุรูปอื่น ท่านเพียงต้องการจ้องมองสิ่งสวยงามที่ท่านรักที่สุดในชีวิตเท่านั้น ท่านติดตามพระพุทธองค์ เป็นเงาตามตัวเช่นกัน ไม่ยอมละสายตาแม้เพียงเสี้ยววินาที เมื่อทิฏฐิเดิมของพระฉันนะยังไม่ทันหาย ความหลงไหลของพระวักกลิก็เข้ามาแทรกทำให้อารามที่เคยสงบสงัด และเป็นสถานที่แห่งการปล่อยวาง กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าอึดอัดอย่างที่สุด เมื่อพายุทั้งสองลูกมาปะทะกันอยู่รอบพระวรกาย พายุลูกที่หนึ่งคืออัตตาของคนเก่า ที่อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในอดีต พายุลูกที่สองคือตัณหา ของคนใหม่ ที่ยึดเหนี่ยวรูปกาย ไว้เป็นที่พึ่งทางใจ โปรดติดตามตอนต่อไป เนื่องจากเนื้อหามีความยาวมาก